สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้นาพามาดู ทุ่งข้าวบาเลของเดนมาร์กค่ะ ทุ่งข้าวบาเลของเดนมาร์กใช้ทำขนมปังดำของอาหารคนแดนนะคะ อาหารประจำ ชาติของเขาค่ะ ใช้ ข้าวไอ้เนี่ยนะคะทำ ทำจากข้าวไอ้นี่นะคะ มันจะเหมือนลูกเดือยบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ คล้ายๆลูกเดือยบ้านเราแต่ว่ามันเล็ก เขาจะใช้ทำ ขนมปังดำแป้งหรือว่า เอ่อวัสดุ พวกเอ่อเอ่อเอ่อแป้งมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แทนแป้งมันหรืออะไร เอ่อบ้านเราอะค่ะ ภาษาบ้านเรานะคะ ทุ่งข้าวบาเลค่ะ ตอนนี้กำลัง แก่แล้วค่ะ ทุ่งข้าวบาเลนะคะ ทุ่งข้าวบาเลของเดนมาร์กค่ะ สวยหน้านี้กำลัง แก่แล้วค่ะ ข้าวบาเลเดนมาร์กใช้ทำแป้ง ทำ ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังดำของเดนมาร์กค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่กำลังจะแก่แล้วค่ะ อีกหน่อยเขาจะมาใช้รถเกี่ยวเอานะคะ สวยมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุ่งข้าวบาลีค่ะ เดนมาร์ก สวยไหมคะ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ ทุ่งข้าวบาเลนะคะ มองไปสุดลูกหูลูกตาค่ะนู่น ไกลลิบ เขาจะใช้รถเกี่ยวเอานะคะ ที่เดนมาร์ก ใช้รถเกี่ยวแล้วก็ ขี้ไก่ขี้ฟางเขาเขาจะเอาไปทำให้ ช้างม้าวัวควายนอนนะคะ ลงลงเลี้ยง สวยมาก นี่ค่ะ <laughs> พอดีบ้านป้าค่ะ เขามีอยู่ค่ะ ไร่ข้าวบาลีที่เดนมาร์กเนาะ นาก็เลยพามาดูค่ะ สวยไหมคะ โอ้ยเดินไม่หมดหรอกค่ะทุ่งกว้างสุดลูกหูตาทางนู้นเลยค่ะ สวยมาก สวยนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นาพามาดูข้าวบาเลของเดนมาร์กนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า จะพาไปชมอะไรของเดนมาร์กอีกนะคะ อะไรสวยๆงามๆหรือ เดี๋ยวน้องหาเจอเดี๋ยวน้องจะเอามาลงให้ดูอีกทีนะคะ คลิปนี้พามาชมทุ่งข้าวบาลีค่ะ โชคดีมีความสุขฝากกดไลค์กดแชร์บ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ